สวัสดีค่ะ อุ๊ย มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านอยู่อย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ กินยา2 วันไม่ปวดแขนเลยอ่ะ ดีมาก เนาะกินยา2 วันไม่ปวดแขนเลย อ่ะ นะคะ ประมาณนี้ ลาวพัฒนาของเรานะฮะ ฟัน0รูด0นะคะ นี่มา02 02 แล้วก็มา14นะคะ บนล่างเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะมา3ตัว102เห็นบอ นี่นะคะ ลาวพัฒนาดัง รอบหน้าเบาๆพี่น้อง ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราทำหวย3ตัวได้ กรี๊ดกรี๊ด นะ พรุ่งนี้วิ่งรูดอะไรเอ่ย พรุ่งนี้0ยังอยู่นะทุกคน 01จ้า ฟัน0โอ้ย สายตาเอียงหรือว่ากล้องเอียงเนาะ สายตาเอียง เจาะ03 06 09นะคะ แล้วก็10 01หวยลาวไม่มีอะไรแน่นอนเด้อ เด่น15 21ไหม
มีตังก็มาลงได้ล่าสุด ไม่สุดมากนะ
แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งคุย
ไม่รู้แล้วเลย มีน้ำยาใส่กระเป๋ง
อ่ะพอ25ไหม25 25ก็ต้องมี05อีกไหม คือหวยไม่รู้จะคิดยังไงแล้วทุกคนประมาณนี้แหละตามสูตรนะ ตามสูตรก็ได้0กับ1แค่นั้นเองนะคะ03 06 09 10 14 17นะคะ 10 14 17แล้วก็0ก็03 06 09ปิ้ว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  ห้าเสียงอะไรอ่ะอ๋อสเปรย์ ประมาณนี้แหละลาวพัฒนา อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ เพียงแค่แนวทางค่ะโอ้นี่นี่นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง พอ16ไหม16ไหม16บ่ ไม่เอา ฟันหนึ่งไอ้ดูหนึ่งแล้วเนาะช่างมัน16ไหม <laughs> อ่ะประมาณนี้แหละจ้ะ อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ